กล่าวสวัสดีครับมาอยู่ผมRaTiนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมสวนสวนมหาสมบัติกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ที่เราทำคลิปนี้คือเราจะแบบมาถ่ายคลิปแบบพัฒนาสวนนะครับ เราจะทำเป็น ep ไปเรื่อยๆครับ จนสวนแบบมาสวยงามครับ วันนี้เราจะพาชมสวนว่าสวนในปัจจุบันนี้เป็นยังไง แล้วในอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโซนนี้ก็เป็นโซนทางเข้านะครับ ทางเข้ามาจากตรงนู้นครับ ไกลอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ทางนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเอาไว้กักเก็บน้ำสารพิษ แล้วก็เข้าไปยังในบ่อ เดี๋ยวไปดูในบ่อกันเลยครับ โซนนี้ก็จะปลูกก็ต้นกล้วยต้นข้าวโพดอะไรเพื่อยึดดินหน้าดินครับ เพื่อไม่กันดินสไลด์ลงไปในน้ำหญ้าพวกนี้ก็ไม่ได้ตัดครับ <laughs> โอ้ในอนาคตตรงนี้ก็จะทำเป็นจุดกางเต็นท์สามารถมาเช่าเต็นท์แล้วกางได้ แต่ดูวิวรอบๆสวยงามมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลาที่โดดเดี่ยวเดียวดายมากครับ มีศาลาเดียว งบไม่ถึงครับทำไม่ได้ เราค่อยๆพัฒนากันไป เดี๋ยวเราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ เป็นยังไง ตรงนี้ก็จะในอนาคตอาจจะดีมีคนมาเที่ยว อนาคตยายผมจะทำร้านกาแฟอยู่ข้างหน้านู้น แล้วตรงนี้ก็เป็นศาลาที่เพิ่งสร้างมาอาทิตย์ก่อน โอ้ ติดไฟโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ศาลาเอาไว้ให้อาหารปลา เตี้ยมากเลย <laughs> ก็กว้างนะครับ สามารถเอาวางหนึ่งเต็นท์ได้ ตอนเข้าดาวเดี๋ยวมาถ่ายครับ เข้าดาวพวกผมก็จะมาเข้าดาวตรงนี้ เสาร์นี้น่าจะมาทำศาลาต่อไปนะครับ อู่ข้างล่างนี้เป็นบ่อปลาขนาดบักเอก ลึกสามเมตรครับ ตอนที่ฝนตกแรงผมเราไปเล่นท่วมหัวผมเลยนะครับ นี่ก็เอาไว้เพื่อให้ปลาหลบแดดนะครับ เดี๋ยวปลาร้อนเดี๋ยวปลาตาย ผักบุ้งผักบุ้ง ตรงนี้ก็เป็นวิวสวนมหาสมบัติ เห็นป้ายเล็กๆไหมครับ สวนมหาสมบัติ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ ตอนนี้เราเรามาอยู่กันหน้าสวนมหาสมบัติแล้วนะครับ เนี่ยเป็นสวนที่เอาตัวอย่างมาจากไอเครือข่ายมหาวิทยาลัยพุทธศิลปศาสตร์ของไร่เชิญตะวันนะครับ อันนี้ของพระอาจารย์วอนี่ครับป้ายพระอาจารย์วอสวนมหาสมบัติไร่เชิญตะวันแล้วนี้ ความเหนื่อยสอนให้อดทน ความจนสอนให้สู้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นห้างเอาไว้นอน เฮ้อ ไม่ใช่เอาไว้พักสำหรับการทำไร่ทำสวนที่มาเหนื่อยๆ มานั่งกินข้าวอะไรได้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบเปยวนนะครับ ที่มัดไว้ข้างบนไม่เอามาดีกว่า เดี๋ยวผมมาพาไปดูอุปกรณ์เกษตรที่ผลิต ผลิต ประดิษฐ์มาเองนะครับ ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ประดอย นี่ครับ อันแรกนะครับ ที่พรวนดินจากรถถีบ นี่ครับ ที่พรวนดินจากรถถีบ จากล้อรถถีบนะครับ เอาไว้พรวนดินแบบ เห็นไอ้ตรงนี้ครับ เอาไว้ขุดินร่องดินให้มันแบบพรวนดินให้เองครับ เอานี้ไถไปข้างหน้า เดี๋ยวจะลองพรวนให้ดู ดุน อันนี้เป็นดินไม่สำหรับพรวนนะครับ <laughs> มันต้องใช้ถูกวิธี ผมไม่ได้ใช้หรอก ตาใช้ขี้เกียจเนี่ย ขี้เกียจใช้นะครับ <laughs> ใช้ถูกวิธีมันจะไปแบบได้สวยมากเลยผม ใช้ไปปีน มีอะไรอีก มี มีที่แบบ เคาะหญ้า ขุหญ้า <laughs> เพื่อให้ เพื่อให้มันแบบ เวลาไปใกล้ๆต้นไม้แบบต้นเล็กๆต้นผัก ไอ้มันก็จะเครื่องใช้เครื่องตัดไม่ได้เดี๋ยวผักมันจะ ปุดหรือขาดนะครับ <laughs> นี่เอาไว้พรวนใกล้ๆ มีอะไรอีกนะ นี่คือปืน อาร์ บี จี นะครับ เอาไว้ยิงหัวกระต่าย นี่ครับ ขี้ดินออกมาเต็มเลยครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสวนโกโก้เน่านะครับ โกโก้เน่าหมดเลยครับ มีอัน มีอันไม่เน่าอยู่บ้างนิดหน่อย ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่ผมรีวิวโกโก้ สามารถกินสดได้ก็ไปดูนะครับ โกโก้นี่มี นี่มีมดด้วย ไปกันเถอะ ไปดูหลังน้ำงาวกันเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเป็นโซฟาสำหรับแขก วี ไอ พี นะครับ เอามาไว้นั่งได้ นี่ก็จะเป็นบ่อเก็บลูกออด เข้ามาใกล้ๆเลยฮะ นี่บ่อเก็บลูกออสนะฮะ ลูกกระตอด ลูกออสนะฮะ ไม่ใช่เก็บหรอกครับ มันมาฟักไข่ แล้วใหญ่ไปเป็นตัวอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เป็นโซฟาแขก วี ไอ พี ครับ สามารถนั่งได้นะครับ ผมจะนั่งให้ดูครับ เอาไว้นอนเล่น <laughs> เอาไว้ปาร์ตี้ครับ ก็แปลกครับ ใครจะมานั่งในโซฟาเปียกๆนี่ โอ้ นี่คืออะโวคาโด ไม่ใช่มะนาวนะครับ ดูเหมือนมะนาวมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น พวกมะม่วง ใช่ไหมมะม่วงต้นมะม่วงมันยังไม่ออกผลนะครับ นี่ก็ต้นสับปะรด ตรงนี้ออกผลแล้วนะครับ แต่หญ้าโค่นลงนะครับไม่ได้ ตัดหญ้าเรียบสับปะรด ยังไม่ได้อันนี้ นี่ สับปะรดลูกมีหลายช่วงนี้ยังไม่ได้ตัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นฝรั่ง ภาษาเมืองเรียก เรียกอะไรวะ เรียกว่าก๋วยแก้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นมะม่วงที่มีรังมะส้มอยู่ในนะนี่ก็เป็นน้ำงาวสำหรับตอนที่เรามาเล่นทุกครั้งนะครับ แต่ตอนนี้น้ำป่า ไม่ไหลหลากหรอกครับฝนเพิ่งตก ทุกทีเราจะไปเล่น น้ำแถวนี้นะครับตรงนั้นมันจะเป็นที่ลึกๆครับดูอย่างนี้ตื้นแต่ตรงนั้นก็ตื้นนะครับ ไม่ไปหรอกรกไปทางอื่นเถอะ อืม ผมต้องจูงกล้องมาด้วยนะ <laughs> คลิปนี้เป็นยังไงคลิปหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับไม่พัฒนาหรอก ไม่รู้จะพัฒนาหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นต้นลำไยที่กำลังออกผลนะครับต้นลำไย เดี๋ยวนี้กัญชาถูกกฎหมายแต่ไม่มีหรอกครับ นี่ลำไยยังไม่ดีกินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางที่ลงไปเล่นน้ำนะครับ ที่ผมมาเล่นกันทุกเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด แต่วันนี้ไม่เล่นเพราะว่าฝนตกหนัก น้ำแดงปึ้งลึ่ง น้ำขุ่นนั่นแหละครับ โอ้นี่มันคือสับปะรดแห่งมังกร สับปะรดมังกรนะครับดู สีแบบแดงฉ่ำเลยครับ อุ๊ยอุ๊ยน้ำปัก <laughs> เนี่ยนึกว่าน้ำโอ้โคตรแดงเลยแดงแปรด คือทางลงนะครับ ทางลงของเราอยู่ทางนี้ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เราก็ชิวๆครับมัน เล่นน้ำ พวกผมจะเล่นตอนบ่ายสองถึงประมาณสามโมงนะครับ สามถึงสี่โมงแล้วเราก็จะไปออกกำลังกายที่โรงเรียนบ้านผาแล ฮ่าฮ่าฮ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่ใช่ไร่ของผมนะก็ไร่ของเขาแต่ ไร่ของผมทางลงไม่มีเพราะน้ำกัดเซาะหายไปหมดเลยครับ ตอนนั้นเป็นจะเป็นแบบมีทางลงที่พวกผมมาขุด แต่ตอนนี้มายืมไร่เขาแบบเป็นทางลงครับแต่เขาไม่มาเราก็ลงได้ทุกเมื่อ ถ้าเขาไม่อยู่ นี่ก็เป็นน้ำ น้ำงาว ตรงนั้นก็จะเป็นทางลงแบบชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านนะครับ คนใหญ่เขามาทำผมไม่ทำหรอกครับมาใส่เขาหรอก ไม่ได้เล่นอุ้ย ที่จริงตรงนี้มันจะเป็น ทรายหมดเลยนะครับเป็นหินแบบนี้แต่น้ำ ซัดไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ โดนน้ำซัดไม่ได้เล่นมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับฝนตกไม่หยุดเลยครับ หน้าฝนแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบน้ำไหลผ่าน น้ำห้วย พัดทำให้ ตอนนั้นฝนตกน้ำป่าไหลหลากแรงครับดู ตลิ่งพวกนั้นโดนซัดไปหมดดูต้นส้มโออะไรพวกนี้หายไปหมดเลย ทีนี้ก็ เรามาดูน้ำครับน้ำจะดีกินดีเล่นหรือเปล่าไม่กินแล้วครับ นี่คือน้ำดื่ม น้ำดื่มเจ็ดปีครับ ทิ้งครับ น้ำใสมากเลยครับ ใสจน ไม่เห็นมือเลยครับ ไปข้างหน้าสวนเลยครับไม่มีอะไรแล้ว กดหยุดเลย <laughs> คลิปต่อไปก็จะมีอะไรพัฒนาก็รอชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคนที่เข้ามาดูจนจบ ก็ขอขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ